สวัสดีครับ ทุกคนผมบ่าวอุดร คนบ้านผือครับพี่น้อง
Okay.
วันนี้กลับมาเล่นอยู่คาราวานใหญ่ครับผมนี่ครับ คนแซมเบียครับผม
Yes, Zambia, Zambia.
ครับผม นี่ครับ โอ้ <laughs> เด้อพี่น้อง
Bye.
นี่ครับผม แรงงานแซมเบียครับ มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลคือแรงงานไทยแหละครับพี่น้อง
Zambia.
เออ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ชีวิตวันหยุดครับผม วันเสาร์ครับพี่น้อง นะครับ วันเสาร์ พวกเขาเจ้าก็กินเบียร์กันแล้วพี่น้อง แซมเบียกันเลย ดริงก์เบียร์ เห็นไหมพี่น้อง คือกับแรงงานไทยกันแล้วครับผม มาครับ เบิ่งกันครับ นี่พี่น้อง วันหยุดก็พากันเล่นสนุกเกอร์ครับผม เขาเจ้าก็เลย คนแซมเบียครับพี่น้อง แทงสนุกเกอร์แล้ว แทงแม่นวะน่ะ โอ้
Now we got
พี่น้อง มีสนุกเกอร์เล่นนะครับ วันหยุดกันเลย นะครับ
Mwauma na black two shots.
Mwe, ni two shots kai.
Nomba bakamba kumauma shani black? Kuma na white. Nomba kumauma shani muli black?
Awe, awe, macho.
Kumauma shani na black? Muma na white. Nomba mwauma shani?
แรงงานไทย แรงงานแซมเบียครับพี่น้อง วันหยุด วันหยุดวันเสาร์
Hi Thailand, hi Thailand,
ครับ
Israeli, bye bye.
Good, good, good.
Good, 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 good.
นะครับ วันหยุดมีหยังเฮ็ดก็พากันแทงสนุกเกอร์เล่นเล่นแล้วครับพี่น้อง แทงสนุกเกอร์เล่นแล้วก็กินเบียร์ ฟังเพลงแล้วครับผม วันหยุดครับ
Takuli wingi. Takuli wingi, sikalo ya temwe fi baisa mukana mu stage, mu stage.
แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผม มีสนุกเกอร์เล่นครับพี่น้อง อยู่นี่มีแรงงานก็อยู่ประมาณ 300 กว่าคนแหละครับผม อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลครับ บริษัทมะเขือเทศครับผม บริษัทใหญ่สุดนะครับ อยู่ภาคใต้อิสราเอลครับผม
โอ้ย
Nanu kuri pali wene.
ยามมื้อแลงเขาเจ้าก็เล่นตะกร้อครับ คนไทย เล่นตะกร้อแน่ เขาเจ้าก็มาเตะบอลแน่ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งโลดครับผม แคบใหญ่คักเด้อครับพี่น้องนะครับ ป๋องเบียร์นี่ขายได้เด้อครับพี่น้อง เก็บไว้ขายครับผม 330 ป๋องต่อ 50 เชเกลครับผม เป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 กว่าบาทแหละครับพี่น้อง
Mwana, two shots. Waume, wingishe straight. Wambo kolwa iwe.
นี่ครับ แต่ว่าก็ดีอยู่ครับพี่น้อง มีสนุกเกอร์เล่นครับผม สนุกเกอร์เล่นคลายเครียดครับพี่น้อง โอ้ good, good, good.
Good, good, good.
ครับ โอ้ แม่นเด้อ เล่นเก่งเลยครับนี่
Ufina imwe bagamba.
แต่ว่าอยู่นี่มีแรงงานหลายประเทศครับพี่น้อง เวียดนามก็มีครับ คนไทยก็มีครับผมแซมเบียก็มีครับพี่น้อง เนปาลก็มีครับผม เพราะว่าเป็นบริษัทมะเขือเทศบริษัทใหญ่ครับพี่น้อง
Nani sile ngwanga moyo.
นี่ครับ ฟองเบียร์นี่ก็ ขายได้ครับพี่น้องนี่ครับ สอบหนึ่งนี่ครับผม330เซเกลครับผมโอ้เป็น330ปองเงินก็50เซเกลครับพี่น้อง เป็นเงินไทยก็ประมาณ400กว่าบาทแล้วครับ นะครับ ค่าแรงงานไทยไผ่เฮ็ดงานประเทศอิสราเอลก็ถ้ากินปองเบียร์เก็บไว้ขายได้ครับผมเพราะมันขายได้ครับพี่น้อง พวกผมกับมาถ่าเบิ้งช็อปเปิดแล้วครับผม ช็อปก็อีกจักหน่อยพวกเราต้องเปิดครับพี่น้อง มาเบิ้ง คนแซมเบียแทงสนุกเกอร์เล่นกันครับผม
Iwe wangu inapo kamufera ine wachingu ine ya bracket.
Na last time na iwini ne ya first.
Wala takwali ya
Ya first mufike mu Israel.
Ili ya chinkonte chi broomstick. Ara pa batai.
นะครับให้มา ให้งานสวนมะเขือเทศอยู่ภาคใต้อิสราเอลครับผมนี่ของบริษัทใหญ่นะครับผมนะครับ บริษัทใหญ่ของภาคใต้อิสราเอลครับพี่น้อง สวนมะเขือเทศครับผม มีแรงงานหลายสุดครับนะอยู่ครับอยู่แคมป์นะครับผม โอ้ เพิ่มแทงครับผมลงโอ้เก่งนะวะ กุดกุดกุด
Good, good. <laughs> You inspire.
โอ้ เรียนสนุกเกอร์พร้อมกินเบียร์พร้อมครับผม เขาเจ้าพักกันนอนพักผ่อนเบิดครับพี่น้องเลยเงียบเนี่ยครับ เพราะวันหยุดวันเสาร์ครับพี่น้อง วันเสาร์พักกันนอนพักผ่อนนะผมเพราะว่าวันจันทร์ถึง อาทิตย์เฮ็ดงานกับเมียไปแห้งแล้วครับพี่น้องวันหยุดกับพักกันนอนพักผ่อนเต็มที่ครับผม แรงงานไทยครับ
You
Manje bitakuri boy. 1 2 3. Ndiko kubwesha mabora.
เบอร์มันเรียนสนุกเกอร์ครับผมโอ้เจ๋งเลยครับนี่
Ndiko kubwesha mabora because mabora yengi ayengi ya
Mabora
ngingishe.
Amabhola yali four munishe bakamba. Nomba nimbwekeshepo bola.
นี่ครับ
Yali four, yalishelepo yanga apa?
แนวเล่นครับผม แทงสนุกเกอร์วันหยุดครับพี่น้อง
Kandi yali yafula.
ถ้าบ่มีแนวเล่นมันก็ซีเรียสครับผม ก็ยังดีครับ มีโต๊ะสนุกแทงครับพี่น้อง
Kwachifwa kushele imo.
นะครับพี่น้อง ช็อปก็เริ่มเปิดแล้วครับผม ใครจะมาหาซื้อขนมไว้กินแล้วครับ เดี๋ยวพี่น้องถ้าใครมีไว้งานอิสราเอลกับป๋องเบียร์เก็บไว้ขายเด้อครับผม นะครับ ใส่สอบที่เลยครับผม สอบหนึ่งก็ 330 ปองต่อ 50 เชเกลครับผม นะครับ บักหลายนะครับผม แรงงานไทยเก็บไว้ขายครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับผมนะครับ โอ้ ได้เงินหลายเติบเลยครับผม ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำย้อนเลยครับเนี่ย นี่ครับผม นะครับ ช็อปก็เริ่มเปิดแล้วพี่น้อง ครับ กับข้าวมีครบทุกอย่างเลยครับผม